อันนี้จะเป็นโต๊ะจีน อันนี้หน้าเหล็กนะคะ ก็จะเป็น ซี อาร์ ที สี่สิบหก ตัวนี้ก็จะใช้กับวัดกับกลุ่ม เอส เอ็ม อี ค่อนข้างเยอะ ขากับตัวจะไม่ติดกัน และเวลาการ อันนี้จะง่ายต่อการจัดเก็บนะคะ แล้วก็เอาขามาคล้องกับตัว แล้วก็เวลาเก็บก็คือหน้าประกบหน้าขาประกบขานะคะ แล้วก็ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น เอฟ อาร์ เอส สี่สิบหก ก็คือตัวติดกับขา ตัวนี้พวกกลุ่มต่างจังหวัดจะใช้หน้าเหล็กค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเหล็กต่อให้เป็นสนิมแล้วเนี่ย งานก็ยังใช้ได้ก็คือคลุมผ้าปูโต๊ะก็ยังโอเค กลับมาใช้ได้เหมือนเดิม ถ้าตัวนี้อย่างปริมาณถ้าการสั่งค่อนข้างเยอะ สามสิบถึงสี่สิบ ตัว การจะส่งเนี่ยลูกค้าสามารถจะสอบถามเคส by เคสได้ เพราะว่าบางอย่างเราก็มี service ส่งได้นะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศบางอย่างเราก็แพ็คส่งส่งที่ขนส่งให้ได้นะคะ แล้วก็ รุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งตัวนี้จะเป็นหน้าไม้ หน้าไม้เนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นงานโรงแรมปิดผิวด้วยโฟมไมก้าขาว คือกรณีถ้าเกิดไม่ได้ปูโต๊ะด้วยผ้าคลุมก็ยังใช้ได้ดีสวยงาม แต่ว่าไม้เวลาถ้าเกิดตากน้ำเนี่ยมันจะเป็นหน้ามันจะหลุดลอกได้ง่ายกว่า ตัวนี้จะมีทำคือเมตรเมตรยี่สิบเมตรห้าสิบแล้วก็เมตรแปดสิบนะคะ แล้วก็อีกอีกแบบหนึ่งก็คือจะมีพับครึ่งแล้วก็ติดล้อ ขาจะเป็นชุบโครเมียมหนา แล้วก็ตัวนี้มีระยะเวลาสั่งทำสิบห้าวันโดยประมาณ อาจจะเร็วกว่านั้นก็ก็เป็นเคส by เคสไปนะคะ ขาปรับระดับได้ ขาชุบโครเมียมหนา อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นหน้าสแตนเลสแบบพับสามตอนนะคะ ตัวนี้เราก็ตัวนี้จะเป็นแบบพับสามตอน อันนี้จะเป็นไม่ได้กางออกมาให้ดูเป็นเมตรห้าสิบ ตัวนี้ราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึงก็คือประมาณ เจ็ดแปดพัน บาท แต่งานงานตัวนี้ถ้าเกิดเป็นลูกค้าใช้บ้านก็งานทน ไอ้หน้าสีขาวๆนี่ยังไม่ได้ลอกสติกเกอร์ออก ถ้ามันไม่ได้เกะกะกับลูกค้าพื้นที่ลูกค้าลูกค้าสามารถจะเอาของมาวางได้ เพราะมันพับปีกลงอะนะคะ แล้วก็ขาก็เป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่ค่อนข้างจะหนา อีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็ขายค่อนข้างดี อันนี้จะเป็นหน้าพลาสติกนะคะ จะมีสองไซส์เมตรยี่สิบกับเมตรห้าสิบจะขายเยอะจะเป็นเมตรห้าสิบเมตรห้าสิบจะพับครึ่งได้ เวลาไม่มีงานก็สามารถจะพับครึ่งเก็บได้ ด้านหลังก็จะเป็นพลาสติกแข็งแรง ตัวนี้ก็จะขายให้กลุ่มลูกค้าที่เป็นสถานทูตหรือว่าเป็นอะไรเวลาไม่มีงานก็สามารถจะพับเก็บได้ แล้วก็ ตัวนี้ก่อนจะสั่งยังไงรบกวนเช็คสินค้าเคส by เคสเหมือนกัน อันนี้หน้าสเตนเลสเมตรยี่สิบ อันนี้ถ้างบประมาณเยอะหน่อยก็ซื้อตัวนี้ก็ดีค่ะ คุ้มดี สอบถามเพิ่มเติมอีเมลหรือว่าโทรมาได้นะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศค่ะ สวัสดีค่ะ